ทำบุญค่ะ
ครับผมนี่เบิ่งกระทงพี่น้อง
อันนี้เขาทำ
กันบ่เป็นตะคูกันนั่นน่ะหา
สวยๆงามๆครับ
เพราะว่าสมัยนึงเขาก็ทำกระทงมาลอยกันอยู่หรอบ้าน
งาม
อันนั้นพวกก็30อันนี้ก็30คนเก่าพี่
เนี่ย
งาม
เอาหน้า
ครับ
เขาก็จำนายอันนี้แล้วให้หมดก่อน
เพราะจำนานไปแล้ว
อืม
วันบ้านอื่นเขาจะได้ไม่
150นะครับ
ซื้อไม่กัน
แต่ว่า
ฟื้นฟูวัฒนธรรมประเพณีการลอยกระทงของหมู่บ้านโคกสง่าบ้านงูครับ
ว่าใส่อันนี้ในเด้อ ดอกไม้เล็กดอกนั่น
ดอกดาวเรือง
เนี่ย ธูปเทียนมาใส่
ความหมายก็ว่า
เว้า
น้ำ
เจริญรุ่งเรืองนะครับ
ไปเบิ่งเนี่ยไม่คือกัน คนเนี่ยเว้าบ่ได้เด้ข้างหลังนั่น
เอาใส่แน่เด้อเนี่ย
ไม่ช็อต
ครับ อันนี้บ่มีราคานะครับนี่ อาจสิเป็น 500ก็ได้
ล่ำได้บ่เนาะนางล่ำนี่
นะครับ
ล่ำบ่ได้มืออื่นต่อเด้อบ่ได้มุ่นเลย
สวยครับ
ตก
อันใหญ่ครับนี่
คือบ่แล้วเนาะ
เสียดายอยู่บ่ได้มาลำนำหมู่
ลองกัน
ยากหยัง
เอาไว้ที่แบบ
หน้าผู้เฮ็ดก็เป็นผู้จั่งซี้ล่ะครับนี่
อ๋อจับเทียนใส่
งามบ่ค่ะ
หน้าผู้เฮ็ดก็ผู้จั่งซี้ล่ะ
บ่ได้เฮ็ดหลายทอหมู่ดอกเพราะเครือข่ายดำปัน
ศิลปิน ครับ
ใส่ดอกไม้ในสองอัน
มีแต่น้องหมูเฮ็ด
จะเปิดมาใส่หมดแล้ว
เทียนคือบ่มี
อันนี้ใส่อันนี้นะ
เอาเทียนมาสิ
นี่บ่มีติ
ให้เบิ่งครับให้เบิ่ง
เทียนเราเอาไปมันหมดเด้เทียนอยู่ที่มะเขือ
กระทงใบตองกล้วย
เทียนกับดอกไม้เทียนสามตาดอกไม้โอ้เทียนสอง
ผสมกับใบไม้ ใบดอกไม้
ธูปน้ำตา
นะครับ
บ่เพิ่นบ่เสียบให้แม่เพิ่นเอา อันนี้เสียบนี่
หน้าตาผู้หนึ่งผู้เฮ็ดคมสัน
เอ้ยเดี๋ยวเห็น
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดนำเขา
ที่
ต้องทายมาดอก
แปะมาเสียบเทียนหม่องนี้ไหมเนี่ยแขนป้าบ่ถึง
<laughs> สวยบ่พี่น้อง สวยบ่ครับ
เสียบเทียนไหมเอามือน่ะมือจิกจิก
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ต้นกล้วยลงเลยแล้วก็เทียนเสียบลง
กระทงงามๆครับนี่
เทียนมันหมด
สวยงามมากครับผม นี่ผู้หนึ่งผู้เฮ็ด
ไปไหนผู้เฮ็ด
เป็นเงินไปอีกก็ได้
ครับ
โอนย่อยใส่
บูชาแม่น้ำคงคาหรือว่าขอขมา แม่น้ำนะครับที่เราได้ดื่มได้กินได้ชะล้างสิ่งต่างๆลงนะครับปีละเที่ยเราที่ได้มีพิธีกรรม หรือว่าการลอยกระทงนี้ขึ้นนะครับ พี่น้องก็เชิญชวนพี่น้องเด้อลอยกระทง ให้ชีวิตเราเปลี่ยนเจริญรุ่งเรืองขึ้นไปนะครับ ขอบคุณหลายๆครับ